โดยในตัวขอพระคุณเจ้าช่วยพูดถึงมรรคมีองค์แปดนิดนึงเพราะว่าคนบางคนก็ได้ยินคำนี้บ่อยแต่เอาสั้นแปดอันอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ว่าขณะที่กำลังรู้เข้ารู้ออกมรรคมีองค์แปดคือ
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ มรรคมีองค์แปดก็คือ
หนึ่ง
ขณะที่จิตเนี่ยเคลื่อนไปเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดดับนี่ได้สัมมาทิฏฐิ
ขอรับ ขอรับ สัมมาทิฏฐิ
ใช่
คือมีความเห็นชอบ
ใช่
เราเห็นการเกิดดับขอรับ
ถูกต้องขณะที่เรากำลังอยู่กับลมหายใจจิตไม่มีอกุศลเรียกว่าเราเจริญสัมมาสังกัปปะเพราะสัมมาสังกัปปะเนี่ยพระตถาคตให้ทิ้งอกุศลทั้งหมด
ขอรับ
ขณะอยู่กับลมไม่มีอกุศลอะไร
ขอรับ
ได้สัมมาสังกัปปะ
สัมมาสังกัปปะแปลเป็นไทยว่า
ก็คือความคิดที่ถูกต้อง
ความคิดที่ถูกต้องคือมีความคิดชอบนั่นเอง
ใช่ ใช่
เมื่อสักครู่นี้คือมีทิฏฐิมีความเห็นชอบแล้ว
ใช่
และตอนนี้ก็เป็นความคิดชอบ
ใช่ส่วนสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะก็คือ การพูดถูกต้องการทำงานที่ถูกต้องและการเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง
กันพูด สัมมาอาชีวะ
ขณะที่จิตอยู่กับลมหายใจ
พวกนี้ถูกหมด
ไม่ถูกหมดกายวาจาไม่มีผิด
ขอรับ ขอรับ
นะ เพราะนั้นสามข้อนี้สมบูรณ์โดยอัตโนมัติ
ขอรับ
ขณะที่เรามีความเพียรที่จะรู้ลมเข้าลมออกพระตถาคตบอกว่าเธอมีสัมมาวายามะคือเพียรถูกต้อง
คือมีความเพียรอย่างถูกต้องอยู่
เพียรลงที่จิตที่จะรู้ลมหายใจ
ขอรับ
ขณะที่สติเธอเนี่ย <coughs> พยายามเอาอกุศลออกแล้ว
และประคองตัวไว้
ประคองตัวไว้อยู่กับลมหายใจ
ขอรับ
ขณะนั้นเป็นสัมมาสติ
อ๋อ
พระตถาคตเปรียบเหมือนในทวารประตูที่พยายามกันคนร้ายไม่ให้เข้าเมือง
ขอรับ
และอนุญาตให้คนดีเข้าเมืองได้
ขอรับ
นายทวารประตูคือตัวสติ เคลียร์อกุศลออกไป
ขอรับ
เธอได้สัมมาสติ
การเขี่ยตรงนี้ที่พระคุณเจ้าพูดเนี่ยบางทีเวลาฟังเหมือนยากจริงๆง่ายมากคือ
อืม
คือศัตรูมันจะเข้ามาทางไหนช่างมันไม่เอาเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เอาแค่รู้เข้ารู้ออกนี่เป็นการเขี่ยโดยอัตโนมัติเพราะสติอยู่ที่นี่
ใช่ ถูกต้อง ใช่ โดยอัตโนมัติเลย ถูกต้อง
เมื่อสติอยู่ที่นี่นายประตูเมืองคนนี้ไม่รับคนอื่นเข้าเลย
ถูกต้อง
นี่เป็นการเขี่ยเป็นสัมมาสติ
แค่นั้นเอง
พระคุณเจ้า
แล้วขณะที่จิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่อง เธอได้สัมมาสมาธิอันเป็นอ